งคอยช่วยเติมพลัง
สวัสดีค่ะเหมยลี่นำทางปั่นจักรยานสวยๆจากสวนผึ้งมาฝากค่ะ
ให้ใจมี ความหวัง ไม่หวั่นไหว
เป็นเนินสลับกันไป
เป็นเสมือนแสงเทียนที่คอยส่องนำ
เนินเขาขึ้นลง ซึมๆ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ
เป็นดังสายฝนพรำให้เย็นช่ำ
เอ่อบ้านห้วยตาก ค่ะ น้ำจะไหลมาทางนี้นะคะ สวยงาม
ให้สู้ต่อไป บอกใจ ให้คิดดี ฟังเพลงของพ่อย้ำใจให้เดินรอยตาม เพลงทำให้ฉันซึ้งในความงามเห็นในความดี ไม่เคยจะผิดลู่ทางหนทางจากภัยมากมายที่มีเป็นหนทางของความดี ฝากไว้ในเสียงดนตรี ของพ่อ
เนินนี้เกือบแย่ค่ะ เหนื่อยค่ะ พักกินกาแฟค่ะ